สวัสดีคุณผู้ชมครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับ วันนี้ศึกฟุตบอลคู่สุดยิ่งใหญ่ของ English Premier League นะครับ ร้อนเป็นไฟ เพราะนี่อาจจะเป็นเกมที่ตัดสินแชมป์ของฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้นะฮะ เพราะว่าจ่าฝูงเชลซีต้องบุกไปเยือนทางด้านของอาร์เซนอลซึ่งเป็นทีมอันดับสอง ตอนนี้อาร์เซนอลตามเชลซีอยู่ สิบ แต้ม ถ้าเกมนี้ชนะช่องว่างเหลือ เจ็ด แต่ถ้าเกิดทางด้านเชลซีชนะจะไปอันดับหนึ่งจะทิ้งทางด้านอาร์เซนอลเป็น สิบสาม แต้ม เกมของนัดนี้จึงเป็นเหมือนกับเป็นการตัดสินแชมป์ทุกช็อตเด็ดเกมนี้เป็นอย่างไร แชมป์จัดไป ก่อนไปดูศึกแย่งแชมป์ครับมาดูศึก Who Will Survive สู้หนีตายกันก่อนนะฮะเลสเตอร์ทีมอันดับ สิบแปด ในชุดน้ำเงิน ชนะมา สาม เกมรวดนะครับ บุกไปเยือนเบอร์ลี่ทีมอันดับสุดท้ายในชุดน้ำตาล ใครชนะมีลุ้นรอดฮะ ผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงฮะเบอร์ลี่มาก่อนแมทธิวเทเลอร์ตีลังกาแต่แคสเปอร์ชไมเคิล super save ฮะเลสเตอร์รอดดูชไมเคิลโอ้โห ครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์ นะฮะ เข้านาทีที่ ห้าสิบเจ็ด เบอร์ลี่มาอีกแล้วแดนนี่อิงส์โยกแดนนี่อิงส์ยิงแคสเปอร์เซฟครับแมทธิวเทเลอร์ฉกลูกนี้โดนทำฟาวล์ได้ลูกที่จุดโทษนะฮะ ลุกขึ้นมายิงเองชนเสาครับ โอ้โห นาทีที่ ห้าสิบเก้า นะคุณผู้ชมฮะหนึ่งนาทีถัดมาครับเลสเตอร์ลุยทางขวา แล้วเป็นทางด้านเจมี่วาร์ดี้แตะลูกนี้เข้าไปกองหน้าวัย ยี่สิบแปด ครับเลสเตอร์บุกมาชนะ หนึ่งศูนย์ เป็นการชนะ สี่ เกมรวดเป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเก้า ปีตอนนี้ ขึ้นมาอยู่อันดับ สิบเจ็ด แล้วนะฮะบอลอังกฤษนี่คือ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จะตกชั้น แล้วก็เลสเตอร์ตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ด ห้า นัดหลังจากนี้ที่เหลือจะเล่นในบ้านอีก สี่ นัดนะฮะ แล้วก็เลสเตอร์มีคิวเจอกับซันเดอร์แลนด์อันดับ สิบแปด แล้วก็ คิว พี อาร์ อันดับ สิบเก้า ถ้าชนะอีกสัก สอง เกมครับจิ้งจอกสยาม Smile รอดแน่
จากศึกหนีตายมาต่อกันที่ศึกแย่งแชมป์เชลซีจ่าฝูงในชุดน้ำเงินบุกไปเยือนอาร์เซนอลในชุดสีแดง เปิดเกมมาออสการ์กระดกบอลแต่เบลลารินโขกทิ้งออกไปได้ เชลซียังคงลุยต่อฟาเบรกัสเด็กเก่าอาร์เซนอลโดนเกี่ยวล้มในเขตโทษแต่ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองฟาเบรกัสเพราะมองว่าฟาเบรกัสพุ่งล้ม อาร์เซนอลได้ลุยขึ้นมาเบลลารินตวัดเข้ากลางให้กาซอล่าเตะไปติด ดูจากภาพช้านี่กาซอล่าเตะไปโดนแขนของแกรี่เคฮิลนะคะแต่กรรมการไม่เห็นเนี่ยแหละค่ะมูรินโญ่ถึงกับต้องออกมากระตุ้นลูกทีมเลย และในครึ่งหลังมาเตซาเกอร์ได้ซัดแต่ได้แค่เสียว และในช่วงท้ายเกมแดนนี่เวลเบกยิงแต่กูทัวยังเหนียวรับเอาไว้ได้สุดท้ายจบเกมเสมอ ศูนย์ศูนย์ เชลซียังนำเป็นจ่าฝูงมี เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนทิ้งอันดับ สอง และอันดับ สามสิบ คะแนนโอกาสแชมป์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
และพรุ่งนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทุกช็อตเด็ดบอลดาราฉลอง สี่สิบห้า ปีช่อง สาม ช็อตเด็ดกีฬาแชมป์